บักทันไต้หวันนี่เป็นบักทันหน่วยใหญ่
ครับ
ประมาณ 6 ถึง 8 ลูกโล 6 ถึง 8 ลูกโลนี่ใส่มาตรฐานเลยนะครับเฮาก็ห่อเอา
โอ้โห
มันคุ้มค่าที่การห่อน่ะ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้หยังนี่ ถ้าบ่ห่อมันก็แมงวันทองมาสิเจาะ เฮาก็เลยต้องห่อ ห่อแล้วมันสิลูกงามลูกใหญ่จังซี้ครับ
ถือว่าเป็นสินค้าพรีเมียมเลยเด้นี่
แม่นครับ
ไอเดียตัวนี้
ห่อทุกลูกเลย คือจั่งฝรั่งนะครับ
กิ่งนี่ที่เห็นอยู่นี่คือปีเดียวแม่นบ่ครับ
ปีเดียวครับ แต่ว่าตอนี่ 4 ปี
โอ้ แต่ว่าตอ 4 ปี
ตัดทุกปี ปีละเทื่อ ตัดเทื่อหนึ่ง ตัดเทื่อหนึ่ง ถ้าบ่ตัดมันสิเป็นหยังบ่
ครับ
บ่เป็นดอกครับ แต่ว่ามันสิบริหารจัดการยาก กิ่งมันสิสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เฮาก็สิห่อบ่ถึง เฮาก็ต้องปีนบันไดห่อ
อ๋อ
ตกลงมาแข้งหักขาหักก็สิลำบากไปอีกนะครับ
ตอนนี้มีจักสายพันธุ์อยู่ในสวนลุงหลานตอนนี้
ก็สิมีหิมะขาว
ครับ
หยกขาว
ครับ
นี่ขาวๆ นี่ครับ ราชาหิมะ น้ำผึ้ง
ครับ
แดงอินเดีย
ครับ
เกาหลังเบอร์ 1 หรือว่าพุทรา 50
ครับผม
ก้นแหลมสุโขทัย
โอ้โห
สามรสแสงทอง ตี้หวาง ซานหมู่ก็มี พันธุ์เก่าแก่ของไต้หวันก็ปลูกไว้เบิ่ง
ครับพี่น้องครับ โอ้ หลากหลายอีหลี
ไว้ศึกษาครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาพ้อไอเดียการปลูกบักทันนะครับ บักทันนี่หลายๆ คนว่าปลูกยาก เอาโรคเอาภัยเอาแมลงบ่อยู่นะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวศักดิ์ศรีเห็นไอเดียการปลูกละ บอกได้เลยว่าพี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนสามารถปลูกได้ และกะเฮาในฐานะผู้บริโภคสิสามารถกินบักทันที่ปลอดภัยได้อย่างหลาย พื้นที่หลายไร่แฮงครับ จะได้ครับ เพิ่นมีวิธีการเฮ็ดจั่งใด คือมาเฮ็ดได้อย่างสวยงาม และก็ผลผลิตปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนะครับ ก่อนอื่นเฮามาสวัสดีเจ้าของสวนเพิ่นก่อนนะ ครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดี FC บ่าวศักดิ์ศรีทุกคนนะครับ ผมครูอาคม เครือพิมายนะครับ เป็นผู้จัดการสวนลุงล้านนะครับ สวนแห่งนี้ แล้วก็เป็น Young Smart Farmer บุรีรัมย์ปี 2568 ครับ
ครับผม โอ้ การบริหารจัดการสวน <coughs> เป็นจั่งใดครับ บักทันห่อผลนี่ มีแนวคิดมาจากหม่องใด
คือว่า
ครับ
มันสิปลอดภัย
ครับ
บ่ต้องใช้ยาหลายครับ คือก่อนห่อผลนี่มันก็สิ ผลน้อยๆ เฮาก็สิพ่นยาแน่นะครับ เป็นยาไอ้แมลงวันทองกับยาคุมไข่ ไตรโคฟอนกับไดฟลูเบนซูรอน
ครับ
สองโตผสมกันพ่นแล้วก็เสร็จแล้วเฮาก็ห่อ มันก็ย่อยสลายไปเบิดแล้วครับ ห่อนี่ป้องกันแมงวันทองกับป้องกันนก นะครับ ห่อทุกลูก คัดห่อ บ่ได้ห่อทุกลูกนะครับ บักทันไต้หวันนี่เป็นบักทันหน่วยใหญ่
ครับ
ประมาณ 6 ถึง 8 ลูกโล 6 ถึง 8 ลูกโลนี่ใส่มาตรฐานเลยนะครับเฮาก็ห่อเอา
โอ้โห
มันคุ้มค่าที่การห่อน่ะ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้หยังนี่ ถ้าบ่ห่อมันก็แมงวันทองมาสิเจาะ เฮาก็เลยต้องห่อ ห่อแล้วมันสิลูกงามลูกใหญ่จังซี้ครับ
ถือว่าเป็นสินค้าพรีเมียมเลยเด้นี่
แม่นครับ
ไอเดียตัวนี้
ห่อทุกลูกเลย คือจั่งฝรั่งนะครับ
โอ้โห มันสิบ่เข้าเจาะเลยบ่ครับ บ่มีการเข้าทำลาย
แม่นครับ
หนอนเหนินป้องกันได้บ่บัดนี้
ป้องกันได้ครับ มันบ่แล้ว
โอ้
มันถืกห่อไว้แล้วครับนี่
ครับ ลูกส่ำใดเริ่มในการห่อ
ประมาณลูกเท่านี้ครับ เท่าหัวแม่มือนี่ครับ
ครับ
มันเริ่มห่อแล้วครับ ประมาณเริ่มห่อ แต่ประมาณหัวแม่มือเฮานะครับ ประมาณเหรียญบาทเหรียญหยัง
ครับ
ห่อซ้ามันก็เจาะ เฮาก็เด็ด
โอ้ ตัวนี้ต้องเด็ดออกแล้ว
แม่นครับ
มันหน่วยใหญ่เกินแม่นบ่ครับ
แล้วครับ
ต้องได้แค่รุ่นเดียวอะครับ สำหรับพุทราไต้หวัน
มันก็ได้เรื่อยๆแหละครับ นี่ยังนี่ๆ
ก็ห่อไปเรื่อย
แม่นครับ แล้วแต่เฮาสิเอา เฮาปลูกไว้กินเนาะ เฮ็ด ครับ จั่งใดก็ได้ เพราะ
อ๋อ
พอประมาณมีนา
ครับ
เฮาก็ตัดต้น นี่มาเบิ่ง บ่าวศักดิ์ศรี มาเบิ่งนี่ คำว่าตัดต้นเขาเรียกว่า hard pruning ก็คือทำสาว
ครับผม
นี่ตัดต้นนี่ ปีนี้ ปีต่อไปผมเก็บลูกเสร็จนี่ ต้นมีนาผมสิตัดหม่องนี้ แล้วก็สิแตกขึ้นมาใหม่
อ๋อ
เฮาก็เลือกเอาไว้กิ่งหนึ่ง เอากิ่ง
ต้นเดียว แม่น เอาแค่กิ่งเดียว
พอมันขึ้นยอดมาเรื่อยๆ มาถึงจักหน้าอกนี่ เฮาก็ตัด
ครับ
ตัดยอดจังซี่
ครับ
มันก็สิออกซ้ายขวา กิ่งมันก็สิมามัดกับคานไม้ไผ่ที่เฮาเฮ็ดไว้
ครับ
ถ้าบ่เฮ็ดคานไม้ไผ่ กิ่งมันสิหัก ลูกมันใหญ่
โอ้
แม่นครับ นี่เฮาต้องเฮ็ดค้างไม้ไผ่สี่เสาจังซี่ครับ
ไม้ไผ่ค้างนี่ก็บ่ต้องไปคิดหนักเลย ค้างไม้ไผ่ก็ได้
ไปตัดไม้ไผ่หลังบ้านเฮามาเฮ็ดได้ ปลูกสี่ห้าต้น
โอ้โห
จัดการสบาย ปลูกบักทันไว้กินได้นะครับ แต่มันมีนี่
ครับ
บ่าวศักดิ์ศรีเห็นสีขาวๆนี่บ่
อ่ะ ผมก็ว่าสิถามอยู่ คือหยัง
เวลาเฮาตัดแล้วนี่ เฮาเอาปูนเคี่ยวหมากทาก็ได้
ครับ
ถ้าหาบ่ได้ก็สีทาบ้านสีไม้นะครับ ผสมเมทาแลกซิลทาแหน่ ถ้าบ่ทามันสิเป็นรา ลามแห้งลงไป มันสิตายได้ เฮาก็ทากันไว้ ครับ
สีทาบ้านก็ได้ หรือว่าเป็นปูนเคี่ยวหมากก็ได้
ครับผม ปีหนึ่งตัดเทื่อหนึ่ง เก็บลูกเสร็จก็ตัดเลย
ครับผม
ประมาณต้นมีนากำลังดี
โอ้ ตัดแล้วก็ มีช่วงพร้อมคือกัน
เลี้ยงต้นขึ้นมาใหม่
ครับ นี่กิ่งนี่ที่เห็นอยู่นี่คือปีเดียวแม่นบ่ครับ
ปีเดียวครับ แต่ว่าตอนี่ 4 ปี
โอ้ แต่ว่าตอ 4 ปี
ตัดทุกปี ปีละเทื่อ ตัดเทื่อหนึ่ง
ครับ
ตัดเทื่อหนึ่ง ถ้าบ่ตัดมันสิเป็นหยังบ่
ครับ
บ่เป็นดอกครับ แต่ว่ามันสิบริหารจัดการยาก กิ่งมันสิสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เฮาก็สิห่อบ่ถึง เฮาก็ต้องปีนบันไดห่อ
อ๋อ
ตกลงมาแข้งหักขาหักก็สิลำบากไปอีกนะครับ
หรือสุดท้ายก็ต้องฉีดยา
แม่นครับ
ถ้าเกิดเฮ็ดแนวนั้น เฮ็ดสูง
อันนี้ก็แบบนี้เฮาก็บังคับทรงพุ่มว่าสูงระดับประมาณเฮายื่นมือถึง ยื่นมือเด็ดลูก ยื่นมือห่อเนี่ยครับ มันบังคับได้ถ้าเฮาบ่ตัดมันก็สิสูงไปเรื่อย
ครับผม
สูงไปเรื่อย
โอ้
ครับ
ต้นทุนในการห่อเป็นจั่งใดครับ เว้าสู่พี่น้อง
ต้นทุนในการห่อ
เป็นหน่วยบ่ครับ หรือว่า
มันถุง ไอ้ถุงหูหิ้วเฮาเนี่ยล่ะถุงก็ประมาณ
ครับ
12 13 บาทก็ได้ 100 ถุง เฮาเอามาเฮาก็กรีดก้นมันสามฮูนี่เห็นบ่
ครับ
มันก็สิมีกรีดสามฮูนี่ กรีดบ่ให้น้ำมันขัง เวลาฝนตกมาน้ำเข้ามันสิบ่ได้ขัง
อ๋อ ครับ
นี่ 10 กว่าบาทก็ได้ 100 กว่าหน่วยแล้วนี่ครับ ปลูกสามต้นสี่ต้นก็เอาไว้กินหลังบ้านก็ บ่ถึง 100 ดอก ค่าถุงห่อนะครับ
บ่ถึงดอกเนาะ เพราะว่ามันหน่วยใหญ่แฮง ส่ำบักแอปเปิ้ลแม่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แอปเปิ้ลเขียวดีๆ นี่เองครับ ทรงงาม
โอ้โห เป็น
พันธุ์ไต้หวัน
ผมว่าเป็นไอเดียที่แบบว่าดีแฮง พี่น้องเกษตรกรเอาไปเฮ็ดได้ทั่วประเทศเลย
แม่นครับ คนยังฮู้จักน้อยอยู่
ครับ
พันธุ์ไต้หวันนี่มันยังเป็นสิ่งใหม่ ยังเข้าไปเซเว่นบ่มีขาย ไปตามตลาดบ่มีขาย เพราะว่าคนยังฮู้จักน้อย
ครับ
มันอาศัยเวลาก็ 3 ถึง 5 ปี คนสิเริ่มรู้จัก คือจั่งฝรั่งหงเป่าซือนั่นล่ะ
ครับ
มาแรกๆ ก็ต้นละ 1,500 คนบ่ค่อยฮู้จักดอก พอไป 4-5 ปี คนเริ่มรู้จัก คนเริ่มแพร่หลาย
ครับผม
พันธุ์คือกัน
โอ้
ครับ คนยังฮู้จักน้อยอยู่ ยังใหม่ ใหม่สำหรับคนไทย
ยังไปได้อีกไกล
พอเว้าถึง เดี๋ยวคนสินึกถึง ถ้าว่าบักทัน คนสินึกถึงนมสด
แม่น
แต่ว่ามันมีสิแซ่บกว่านั้นก็คือบักทันไต้หวันอีกพันธุ์ใหม่ๆ จังซี้ครับ ที่ไต้หวันเขากำลังปลูก
ครับ ตอนนี้มีจักสายพันธุ์อยู่ในสวนลุงหลานตอนนี้
ก็สิมีหิมะขาว
ครับ
หยกขาว
ครับ
นี่ขาวๆ นี่ครับ ราชาหิมะ น้ำผึ้ง
ครับ
แดงอินเดีย
ครับ
เกาหลังเบอร์ 1 หรือว่าพุทรา 50
ครับผม
ก้นแหลมสุโขทัย
โอ้โห
สามรสแสงทอง ตี้หวาง ซานมู่ก็มี พันธุ์เก่าแก่ของไต้หวันก็ปลูกไว้เบิ่ง
ครับ พี่น้องครับ โอ้ หลากหลายอีหลี
ไว้ศึกษาครับ
ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆ เลยได้ของประเทศไทยเลยนะครับ พี่น้องครับ ที่มีหลากหลาย เอามารวมกันอยู่ในสวนนี่ทั้งเบิด แล้วก็เป็นสวนที่ให้พี่น้องเข้าชมฟรีบ่ครับอยู่นี่
เข้าชมฟรีครับ บางคนว่าโทรมาถามผมว่า เข้าสวน เข้าชมสวนนี่เก็บตังค์บ่ ผมบอกบ่เก็บครับ เข้ามาชมฟรี ผมยินดีให้ความรู้ให้หยังทุกอย่าง ผมก็เก็บให้ซิมให้หยังนี่แหละครับ มันก็คือตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ ผม
ครับผม
ผมขี่รถไปโรงเรียนเนาะ มันสิมีต้นน้อยหนงอยู่ร้านซ่อมจักรยาน ผมบ่กล้าขอเขากิน ผมอยากกินเนี่ย มันสีมันงามเนาะ ต้นบักน้อยหนง ผมก็ คือมันฝังใจเฮาอะ เฮาใหญ่ขึ้นมานี่ เฮาไปอยากเก็บให้เขาซิมโลด
โอ้
เก็บให้เขาซิม ไผมา เด็กน้อยมาชมสวนมาหยัง ผมก็ให้เก็บเอา เก็บซิม มักครับ
มื้อนั้นเห็นเด็กน้อยอันเก็บใส่ถุงเสื้อบักหลาย
แม่นครับ
ให้เก็บทุกคนเลยเนาะครับตัวนี้
แม่นครับ ให้เก็บทุกคนเลย
อ๋อ ชิมได้
ใจดีครับ ใจดี เจ้าของสวนใจดี
เจ้าของสวนใจดีนะครับ
รูปหล่อใจดี
<laughs> ของแท้ดีครับพี่น้องครับ เข้ามาอยู่ในนี่ พื้นที่จักไร่ที่ห่อผลอยู่ในขณะนี้
ประมาณ 3-4 ไร่ครับ แล้วก็จะมีฝั่งโรงเรือนอีก 2 ไร่ครึ่ง แล้วก็ฝั่งที่กำลังปลูกใหม่ยังบ่ติดหน่วยอีก ก็ประมาณ 2 ไร่ครึ่งครับ
โอ้ เอ้า ผมเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีกากถั่วเหลืองกากหยัง พาย่างไปเบิ่งหนะครับ
แม่นครับ ว่า
เดี๋ยวเอามาใช้ประโยชน์ในแนวใดในสวน นี่ต้นพันธุ์ของเฮาแม่นทั้งเบิดบ่นี่ที่วางอยู่นี่
แม่นครับ มีต้นพันธุ์เบิดเลยครับ บักทันป่า บักทันยังบ่เปลี่ยนสายพันธุ์
โอ้
ก็มี
ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดการส่งออกไปนี่ คืออยู่ในสวนเฮามีเบิดเลย
อยู่ในสวนมีเบิดครับ
โอ้ พี่น้องมาหม่องนี้หม่องเดียว คือจบเบิดซุอย่างเลยเป็นเรียนรู้เทื่อเดียว
แม่น บักทันสามรสเด้นี่
ตัวนี้สามรส
ครับ
สามรสแสงทองเฮาบ่ครับ
แม่นครับ สามรสแสงทอง
โอ้ คืองามแท้
งามครับ ก็ใส่ปุ๋ยกำลังแตกยอด
ใส่นี่หลายปานใดครับ ใส่นี่
ใส่นี่ก็ประมาณ 1,000 1,000 กว่าต้น
1,000 กว่าต้น โอ้ย ครับ บักหลายเนี่ย ผู้ใดสิปลูกนะครับ พี่น้องครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ พี่นะ บักหลายอย่างเลย
<laughs>
โอ้ย เรียงกันอยู่นี่ ของไต้หวันมาอยู่นี่บ่ผิดหวังครับ ผมว่าวิดโคราชมากับของครูอาคมนี่แหละครับ เบอร์ 1 เลยนะครับ พี่น้องครับ
อยู่ใกล้ถนนใหญ่
อยู่ใกล้ถนนใหญ่ครับ เส้น 24 โอ้โห นี่ห่อผลได้อย่างอันนี้เลย ปลอดภัยแฮง ย่างเข้ามานี่ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนแพ้สารเคมีนะครับ ผมเข้ามานี่บ่อึดอัดบ่หยัง
นี่ครับ
ไอ้เหลืองๆ นี่เพิ่นเอิ้นว่าจังใด๋ครับ
อันนี้เป็นไอ้กากถั่วเหลืองที่เขาปั่นเฮ็ดน้ำเต้าหู้นะ เขาก็เอามาหว่าน คือผมไปอุดหนุนชาวบ้านนี่แหละ เพิ่นขายน้ำเต้าหู้
ครับผม
ผมเห็นไต้หวันเขาเพิ่นเอาถั่วไป เปลือกถั่วเปลือกหยังไปโรยนะ ผมก็ เอ๊ะ มันมีประโยชน์ เฮาก็เอามา มันเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นหยังนะ เฮาก็ขอกากเต้าหู้เพิ่นเอามาโรยครับ
ครับ
เป็นปุ๋ยเป็นหยัง แล้วก็ปีหนึ่งผมก็ต้นหนึ่งผมจะใส่ขี้งัวสองกระสอบเด้ ใส่ขี้งัว
ต้นหนึ่งต่อปี
แม่นครับ
เพราะอีหยังครับจึงต้องใส่
เพราะว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยพวก 15 15 นี่ มันจะมีฟิลเลอร์ ดินมันสิแข็งแม่นบ่
ครับ
เฮาต้องใส่อินทรีย์วัตถุนำ ใส่ขี้งัว มีกิ่งไม้ มีหญ้า เฮาก็เอามาใส่ มันสิให้ดินเฮาดี ดินบ่แข็ง
ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพดิน แล้วก็โดโลไมต์ก็โรยปีละเทื่อหนึ่ง
โดโลไมต์ใส่หลายบ่ครับ ต่อ
โดโลไมต์ก็ต้นหนึ่งก็ 3-4 กรัมก็โรยๆ นี่แหละครับ
ครับ
บ่ได้กะหยังหลาย บ่มีเอามาตวงมาชั่งดอก มันเฮ็ด
อ๋อก็จับหว่าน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 ไป
10 ไร่ แม่นครับ นี่ มีหยังก็เอามาใส่ ใบไม้ใบหยังเนี่ยครับ กิ่งไม้ ตัดกิ่งบักทันลงเอามาสุมไว้ มันก็ย่อยสลาย บ่ อย่าไปเผา
โอ้โห
มีเครื่องสับเครื่องหยังผมก็สับ เวลาตัดแต่งกิ่งเนี่ยสับใส่เครื่อง
ครับ
สับเทใส่
โอ้
ดิน ปรับดินให้ดี เพราะว่าแต่ก่อนมันปลูกมันสำปะหลัง
โอ้ ตอนที่แรกผมเข้ามาดินบ่แม่นขาวๆ เนาะ
แม่นครับ มันเป็น
ดินบ่งามเลย
มันสำปะหลังคือสิปลูกพืชเชิงเดียวน่ะ
ครับ
มันก็สิปุ๋ยเคมีหลาย มันก็ดินแข็ง ผมก็มาปรับปรุงดินใหม่ มีใบไม้ มีหยังให้เด็กน้อยกวาด ไปกวาดใบไม้ใส่ถุงแล้วก็แลกขนม เอาขนใบไม้มาใส่สวนเฮา
โอ้โห สนับสนุนให้เด็กน้อยนะครับ
ครับ
เด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ดีใจเด้ เพิ่นได้มีขนมขนมกิน
แม่นครับ
โอ้ คือบ่อยู่ใกล้บ้านบ่าวศรีเนี่ย
<laughs>
สิให้ลูกมาขนคู่มื้อเลยครับตรงนี้ โอ้ย นี่ก็แน่นอนแฮงนะครับ พื้นที่
ตอนแรกผมขอซื้อเขาเด้
ครับ
เขาบ่เอาเงิน ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเอาบักฝรั่งกับบักอันนี้ไปฝากเขา กับบักทันไปฝากเขา เขาก็เก็บไว้ให้ 3-4 มื้อเขาก็ให้มาสี่ห้าถุง สี่ห้าถุง ที่เขาก็โรยเป็นแถวไป ค่อยๆ เติมไป เดี๋ยวมันก็เต็มสวนครับ
ครับ
ค่อยๆ เฮ็ดไป ผสมผสานอินทรีย์วัตถุเคมีแน่ อินทรีย์วัตถุแบบนี่ธรรมชาติผสมผสานกันครับ ปรับใส่เอา
โอ้ จะแม่นอยากให้พี่น้องเฮามาเห็นนะครับ ถึงกระบวนการ ถึงกรรมวิธีที่เฮ็ด
ครับ
ซื้อต้นพันธุ์ตอนแรก ถ้าผู้ใดบ่ค่อยมีเงินเพิ่นก็บ่ให้ซื้อหลายพร้อม
ครับ
ก็มีการสอนการเสียบยอด การเสียบหยัง สอนพวกนั้นเป็นคอร์สบ่ครับ เป็นคอร์ส
บ่ แบบไผอยากเรียนรู้นี่เขาก็มา เขาก็ให้เฮาเฮ็ด แล้วก็อัดวิดีโอให้เบิ่งซี้ครับ
โอ้ สามารถอัดวิดีโอให้เบิ่งได้พร้อม
บ่มีหวงครับ
โอ้
เอาไปเฮ็ดตามได้ เป็นอาชีพได้
คุ้มค่าครับพี่น้องครับบ่มีคอร์ส
แม่นครับ
บ่มีการปิดบัง แล้วก็ไปสอนเป็นคอร์ส ห้องปงห้องปิด บ่มี
บ่มีครับ
เอาให้ชัดเจนเลย ผู้ใดมานี่คือฟรี
ฟรีทุกอย่าง เก็บให้ซิมพร้อม
<laughs> เข้าท่าดีครับ นี่แหละเป็นไอเดียดี
บางคนเขามาขอกิ่งเนี่ย ผมก็ตัดให้เขาไป
โอ้
บ่ได้หวงดอกครับ
ครับ ติดตามในเฟซบุ๊กของครูอาคมต่ออีกได้นะครับ
ครับ
เฟซบุ๊ก
ผมก็แจกเรื่อยแหละนี่ ผมก็ตัดกิ่งแจกส่งไปเรื่อย จังหวะโอกาสดีผมก็แจกแน่หยังแน่ครับ
ครับ
แจกทีละ 20 ชุด ทีละ 10 ชุด เอาแต่แล้วแต่สะดวกช่วงใด
โอ้ ก็ถือว่าหลายแฮงนะครับ
ครับ
ถือว่าหลาย
ก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดบุญนำ
ครับผม
บางคนก็ติดตามเฮาเพราะว่าเฮาแจก คุณออกค่าส่ง 50 บาทนี่เขาแจกเอาไปเสียบขยายเอา
แม่นอยู่ครับ
มีหลายคนเขามาคอมเมนต์ว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วได้รับกิ่งจากครูอาคม ตอนนี้ขยายได้ 5 ไร่ 10 ไร่แล้ว เฮาก็ดีใจเด้ เฮาก็ดีใจ ถือว่าเฮาได้เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญกับผู้ที่เขาต้นทุนยังบ่พร้อม
ครับ
มันบ่มีไผพร้อมแบบ 100% นะครับ บางคนเขาก็ออกจากงานมาจากกรุงเทพฯ จากระยองมา มาเริ่มจากศูนย์จังซี้ครับ เขาบ่ได้มีเงินหลาย ที่เฮาให้จากเขาไปกิ่งหนึ่ง จากเขาไปขยายพันธุ์ได้ สร้างเสริมอาชีพได้ ตั้งโตได้ มันก็เป็นบุญกับคนที่ให้
แม่นครับ
ผมคิดจังซี้
เป็นแนวคิดที่ดี เฮ็ดไปเรื่อยๆ เด้อครับ เฮ็ดเฮ็ดอย่างต่อเนื่องให้พี่น้องเฮาได้มีเกษตรกรผู้ที่สำเร็จแล้ว
แม่นครับ
เฮาเกษตรกรรายใหม่ก็พอได้พึ่งพา
ครับผม
โอ้ ขอบคุณแทนพี่น้องเกษตรกรได้หลาย เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งพันธุ์แดงอินเดียกันว่าดกๆ
ครับผม
ว่าเป็นจังใดนำ ขอบคุณสำหรับความรู้ ผู้ใดอยากเข้ามานี่ก็พิกัดอยู่หม่องใดก็ครับนี่
อยู่ที่ 13 หมู่ 4 บ้านทุ่งจังหัน ตำบลทุ่งจังหัน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าสิมาหาที่สวนนี่ โทรมาก่อนล่วงหน้าจักมื้อหนึ่ง แล้วก็นัดมื้อกันว่าอยู่บ่ ลางเทื่อครูอาคมก็ติดภารกิจ จะได้นัดกันล่วงหน้าจักมื้อหนึ่ง แล้วก็มันอยู่ติดถนนเส้น 24
ครับผม
โชคชัยเดชอุดม นี่ มาบิ๊กซีหนองกี่เลย แล้วก็พอถึงบิ๊กซีหนองกี่ จับ GPS สวนลุงล้าน มันสิบ่อ้อม ก็สิเข้ามาถึงหน้าบ้านเลยครับ เบอร์โทร 0660247749 ไลน์ ID ก็เบอร์นี้ครับ แอดเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพจ Facebook YouTube ก็ชื่อเดียวกัน สวนลุงล้านพุทราหิมะขาวครับผม
ครับผม
ขอบคุณบ่าวศักดิ์ศรีมากที่มาเยี่ยมครับผม
ครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ